Don't fool around. You know I've been waiting, honey. Let's fall deep down in love. Down in love. Let's fall deep down in love. Down in love. Down in love. Down in love. Let's fall deep down in love. Tick tock, time's up. Got my trust in
สวัสดีค่
สวัสดีค่
you.
ะ
ะ
กลับมาพบกับลิกาและอมยิ้มทริปอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ลิกาอยู่กับน้องฟอนค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างวันนี้กลับมาถ่ายกับอมยิ้มทริปเราอีกครั้งหนึ่ง
อ่า ก็ดีดีกว่าเดิมเพราะว่าพี่การรู้ไหมเพราะอะไร
ทำไม
หนูไปฟิตหุ่นมานะเอาดีๆ
เอาดีๆ คือ
<laughs> มันดูผอมลงไหม
ดู firm ดูสวยขึ้น
อ่า
เพราะว่าปกติน้องก็คือไม่ได้อ้วนอยู่แล้วไง ก็คือแบบว่าดูดีเป็นคนที่ดูดีอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ อันนี้คือแบบว่าสวย
ใช่
firm ขึ้นถ่ายง่ายขึ้น
ใช่ใช่เพราะว่าหนูอยากให้ firm ขึ้นเพราะว่าเราผอมอยู่แล้วอะถ้าสมมติว่าเราไปลดอีกอะมันก็จะแบบดูไม่สุขภาพดีอะ
อื มอ่า ไม่เหลืออะไรเลย
ใช
ถ้าจะลดอีกอะไรประมาณนั้น
่
ซึ่งก็คือบอกว่าสวยจริงๆอ่าแล้วแบบว่าเป็นยังไงเราถ่ายสามเซตด้วยกันฟอนชอบเซตไหนมากที่สุด
หุยจริงๆยังไม่เห็นรูปเลยอะแต่ว่าจริงๆขอแยบแยบดูพี่ช่างภาพละจริงๆชอบเซตสุดท้ายเซตนี้เพราะว่าเราถ่ายกัน outdoor ค่ะพี่ลิกาแล้วก็เออมัน
ได้ อ่าอ่า อ่า
feel แบบธรรมชาติฟุ้งๆนิดนึงอะไรอย่างนี้ชอบชอบเซตนี้
ธรรมชาติ เป็นแบบว่าสาวรักธรรมชาติว่างั้นเถอะเออรู้สึกแบบว่าสดใสมากพอแบบว่าได้ออกไป
เออเท่านั้น
outdoor น้องคือสดใสแบบเปลี่ยนลุคเลยอะไรอย่างนี้
<laughs> สุดๆอืมสดใสแต่วันนี้แต่จริงๆตอนนี้ฤดูหน้าฝนนะคะแต่ว่าฝนไม่ตกเพราะว่าโชคดีฟอนต์มาถ่ายวันนี้
อืม อ่าใช่ใช่ ฟอนต์ก่อนมาปักตะไคร้ใช่ไหมคะ
อุ้ยถ้าปักตะไคร้ก็น่าจะตกนะ
โอ๊ย ไม่สิอย่าไปบอกอย่างนั้นใช่ค่ะเราต้องพูดอย่างนั้นเออ
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ค่ะใช่หนูเป็นคนปักตะไคร้เองมันก็เลยไม่ตกเห็นไหมแดดออกแบบแดดดีมากเลยวันนี้
อ่า ใช่แล้วเพราะตอนแรกแบบว่าดูพยากรณ์อากาศวันนี้คือตกประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยพอน้องมาแดดมาโอ้โหว้าว Amazing มากรูปก็สวยมากจริงๆนะคะและตอนนี้เป็นยังไงทำอะไรอยู่บ้างคะ
ตอนนี้โอ้โหทำเยอะเลยอ่ะ
อ่าสักนิดสิสักนิดสักนิดเผื่อ เอฟซี อยากรู้
ตอนนี้ก็คือ เอ่มเป็นนางแบบเป็น influ นะคะอืมโอ้โหเยอะมากทำบัญชีด้วยค่ะตอนนี้
อ่า อือหือ โอ้โห สุดยอด เป็นแบบว่านางแบบที่มากความสามารถจริงๆนะอือหือ
ยังคิดไม่ออกตอนนี้ยังคิดไม่ออกหมดพี่ลิกอะหนูขอไป
โอเค
list มาก่อนได้ไหม
ได้ไว้คราวหน้าเรามาคุยกันใหม่ว่าแบบว่าเออไปทำอะไรมาบ้างอีกอะไรอย่างนี้จะต้องมีแมตช์ต่อไปใช่ไหมทริปเรา
<laughs> โอเค ไปทำอะไรมาบ้าง เท่านั้นค่ะอืม
อ่าโอเค แล้วทริปวันนี้ก็คือแบบดีมากรูปสวยมากใครที่พลาดนะคะก็รอทริปต่อไปของน้องได้เลยนะคะแล้วนอกจากทริปน้องฟอนก็ยังมีทริปสาวๆสวยๆอีกเยอะมากนะคะถ้าอยากมาถ่ายรูปก็ทักมาในเพจของเราได้เลยนะ
สำหรับพี่ๆคนไหนนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe นะคะก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเรานะคะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Cause now you adore me, adore me. Go ahead now. Adore me, adore me. Oh, so cruel. Oh, so cruel. Adore me.